สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เอ้ย คือจริงๆอ่ะที่อยากจะบอกว่าคนที่มันโกงคนพิการได้ คนที่กระทำได้ขนาดนี้ เราไม่ควรปล่อยให้พวกเขามีที่ยืนในสังคม สังคมต้องรู้ คนพิการต้องดู มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ที่จะเลิกทาสคนพิการค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านเชื่อไหมคะว่า ตั้งแต่เครือข่ายพิทักษ์สิทธิคนพิการเราทำงานมาเนี่ย ความทุกข์ทั้งหมด แล้วความเสียอกเสียใจ การตายทั้งเป็นของครอบครัวคนพิการและตัวคนพิการเอง เราเห็น เราซาบซึ้ง เราเห็นทุกอย่าง เราเก็บเอาความทุกข์ของครอบครัวคนพิการทั้งหมดไว้ที่เรา เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ หลักใหญ่ใจความที่ทำให้เราทิ้งพวกเขาไม่ได้ เครือข่ายพิทักษ์สิทธิคนพิการนะคะ เราก่อตั้งขึ้นมาเนี่ย เพียงเพราะเดินจุดเริ่มต้นของเราเนี่ย เราคิดแค่ว่าเราจะช่วยทำงาน เราจะช่วยภาครัฐทำงาน เราจะช่วยราชการทำงาน เพื่อที่จะได้ตอบแทนแผ่นดิน และเราก็หวังว่าการทำงานของเราก็จะถูกส่งต่อไปยังภาครัฐ ที่กำกับดูแล หน่วยงานที่ดูแล กระทรวงที่ดูแล แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้น และจากการทำงานของเราหลายปีที่ผ่านมา มันทำให้รู้ว่า ครอบครัวคนพิการเนี่ย ไม่ได้มีค่า ไม่ได้มีค่าอะไรเลย กับการที่เขาอะถูกละเมิดสิทธิ์ ไม่น่าเชื่อนะคะ นี่คือประเทศไทย ไม่น่าเชื่อจริงๆ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังคะ ที่อยากจะบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวคนพิการและตัวคนพิการเนี่ย แค่ลำพังก็ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย เขาก็ยากมากแล้ว ตัวคนพิการเอง ก็คิดแต่ว่าตัวเองเป็นภาระให้ครอบครัว ต้องมาดูแล วันหนึ่งเขามีกฎหมายการจ้างงาน พรบการจ้างงานที่จะมาช่วยเหลือครอบครัวเขา ที่ให้ผู้ดูแลสามารถที่จะใช้สิทธิ์แทนได้ นี่หรือคือสิ่งที่พวกคุณทำกับเขา แล้วเอากฎหมายมาเป็นหน้าเป็นตาของประเทศ พอมีคนถูกโกง ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ ออกมาบอกสังคม ออกมาขอความช่วยเหลือ จากการทำงานของเครือข่ายพิทักษ์สิทธิคนพิการนะคะ บอกได้เลยค่ะ ภาครัฐไร้การดูแล ไร้การนำกฎหมายมาใช้จริง รักพวกพ้องพวกกู พวกกู แล้วยังไงอะคะ เราจะมีค่าตอนไหน ครอบครัวคนพิการจะมีค่าตอนไหนคะ หรือจะมีค่าแค่ถึงเวลาต้องไปหย่อนคะแนน ลงคะแนนให้พวกคุณ พวกเขาทุกข์ทรมานมาก พวกเขาจะต้อง เขาเรียกได้ว่าใช้กำลังใจเท่าไหร่คะ เขาจะต้องอยู่อย่าง หวาดระแวง อยู่อย่างไร้สิ้นค่าในสังคม เพราะว่าพวกคุณไม่เห็นสัง คือสังคมเนี่ย ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าการโกงคนพิการเนี่ยมันโกงมโหฬารจริงๆ แล้วมันก็โกงแบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย โกงแบบมีนายใหญ่ดูแล โกงแบบมีมูลนิธิใหญ่ คอยปัดกวาดให้ พอมีเหตุการณ์จังหวัดไหนเกิดขึ้นเรื่องการโกงคนพิการเนี่ย มูลนิธิใหญ่เนี่ย ที่ใช้เงินของรัฐเนี่ยจัดตั้งมูลนิธิขึ้นมาเนี่ย ก็ลงไปค่ะ ลงไปปัดกวาดเช็ดถู ถามจริงๆนะคะ พวกท่านน่ะ ยังจะกล้ายืนอยู่ข้างมูลนิธิใหญ่นี้อยู่หรอคะ พวกท่านก็ยังคิดว่า วันหนึ่งอ่ะ ท่านจะตอบคำถามในใจของท่านได้ไหมคะ นี่คือตราบาปที่มันจะติด ในใจของพวกท่านไปตลอดเลยนะ เพราะการโกงคนพิการเนี่ยมันทุเรศทุรังที่สุดแล้ว เราไม่รู้หรอกนะว่าคุณใช้ชีวิตยังไงอ่ะ แต่ให้คุณรู้ไว้นะคะว่าการใช้ชีวิตแบบ แบบที่พวกคุณมาเอาเปรียบคนครอบครัวคนพิการ การที่คุณมาละเมิดสิทธิ์เขา มันทุเรศทุรังที่สุด มันทุเรศทุรังที่สุดแล้ว พวกคุณจะทำยังไงคะ หน้ากากของคุณที่สวมกันอยู่ หัวโขนที่สวมอยู่ สังคมต้องช่วยกันเปิดโปงคนเหล่านี้ค่ะ ที่อยากจะบอกว่าคือตอนนี้ ครอบครัวคนพิการเนี่ย เขาสิ้นหวัง สิ้นหวังกับการทำงานของภาครัฐ สิ้นหวังกับการทำงานของนายกรัฐมนตรี สิ้นหวังพวกคุณก็เลยคิดว่า เขาเป็นแค่คนพิการ จะมาพูดอะไรก็ไม่ไม่น่าฟัง มันจะฟังไม่ขึ้นเหมือนมูลนิธิใหญ่มูลนิธินี้ถูกไหมคะ มันไม่เหมือนกับที่คุณน่ะ เอางบประมาณชาติไปผลาญกัน ไม่เหมือนจริงๆค่ะ เอ้ยเนาะนี่คือความจริงอีกมุมนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ มาร่วมพูดคุยกันอีกหลายตอน มีอีกหลายเรื่องที่สังคมไม่ได้รู้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ ขอให้สังคมรับรู้ไว้เลยนะคะว่า โดยเฉพาะครอบครัวคนพิการและตัวคนพิการนะคะ ถ้าใครได้รับ สองพัน สามพัน อยู่ ให้ตระหนักรู้ไว้เลยว่านั่นคุณถูกโกงสิทธิ์ของคุณอยู่ค่ะ คุณถูกละเมิดสิทธิ์แน่นอน และถ้าคุณคิดว่า คุณอยากจะสู้ แล้วไม่มีใครช่วย คุณมาที่นี่ค่ะ เครือข่ายพิทักษ์สิทธิ์คนพิการ เราจะมาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมมากกว่าส่วนตน เราจะมากอบกู้แผ่นดิน เราจะฉีกหน้ากาก ของคนที่แสวงบุญนักบุญ อยู่ต่อหน้า ทำเป็นเหมือนนักบุญ สังคมก็เกรงกลัว สังคม ก็เรียกได้ว่า ไม่มีใครกล้าทำอะไรเขาอะค่ะ เพราะเขาก็เอ่ยปากแล้วว่าเขาสามารถที่จะเปลี่ยนคำสั่งกระทรวงได้ โอ้ พวกคุณใช้ชีวิตแบบนี้หรือคะ คุณเป็นคนรวยแล้วคุณมาย่ำยีคนจน คุณมาย่ำยีได้แม้กระทั่งครอบครัวคนพิการ คุณทำได้แบบนี้เลยเหรอคะ ทุกวันนี้คุณยังกินข้าว นอนหลับอยู่ไหม คุณยังมีความสุขอยู่หรือเปล่าคะ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วก็ถูกปล่อยปละละเลย มาจนหลายปี จนผู้เสียหายที่ถูกโกงเสียชีวิต แล้วผู้เสียหายทั้งหลาย ก็เหนื่อยล้ากับการที่ต้องต่อสู้ เครือข่ายพิทักษ์สิทธิคนพิการทิ้งคนเหล่านี้ไม่ได้ ถึงจะต้องอดทน อดกลั้น เก็บข้อมูลหลักฐานทุกอย่างเอาไว้ เพื่อรอคนดีแห่งแผ่นดินนี้ เพื่อรอที่จะให้ คนที่เห็นความสำคัญของความเป็นมนุษย์ ความสำคัญของความเป็นคน หรือแม้กระทั่งครอบครัวคนพิการและตัวคนพิการเอง เรารอ และเราก็คิดเสมอว่าฟ้ามีตา สังคมต้องรู้ คนพิการต้องดู มาร่วมเลิกทาสคนพิการด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ